สวัสดีจ้า วันนี้น้องจั้มเปอร์จันเชียจะมารีวิวอะไรนี่อะไรรีวิวรถใช่ไหม
รถเหล็กคุณวิวสวัสดีค่ะวิว
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
แล้วมีคินเดอร์ด้วยนะ
นี่มีวันนี้ก็จะมารีวิว Kinder ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลย
แต่มันละลา ย โอ้โหตรงนี้เริ่มแข็งหน่อยนึง
มา เรามาดู
ดู
Kinder ของพี่จัมเปอร์ก่อน
ดู มันแข็งนะ
มันคืออะไรอยู่ในนี้
มันยังไม่แข็งเลยดู
เราเอาไปแช่แข็งเลย ตอนแรกมันละลายใช่ปะ
ถาม
นี่
ชี
ซองจะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้เดือนเดือนกุมภาวันแห่งความรักนะจ๊ะ
เย้
นี่ อันนี้ก็จะได้เป็นกล่องนี้
เย้ เย้ยืน
จัมเปอร์ซื้อมา
มันคืออะไร
อ่ะ มา
มัน
นี่ เป็นอย่างนี้นี่
ต้องแช่ก่อนนะ
ลูกอย่างนี้เลย กล่องนึงมีสองลูก มีสีแดงกับสีน้ำเงิน อ่ะจำลองกินดิเป็นยังไง
แช่ไว้ก่อน มันยังไม่แข็งตัวเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแข็งตัวก่อนเดี๋ยวจำค่อยมาดูอีกที นี่เป็นรถเหล็กฮอตวิว รู้ไหม นี่
แล้วไง มันเล่นได้ใช่ไหม
มันเล่นได้ แรงมากเลยนะ ตกอ่ะอะไรนี่มีรถกระบะด้วย
โอเค ป่ะ น้องจอยจะไปดูยายแล้ว
ประจำจะรีวิวคนเดียวกับจีน่าก็ได้
นี่เลย
โอเคไหมแม่ยอย
อ่าโอเค เดี๋ยว มาดูกันว่ามันแข็งไง นี่มันยังแข็งเลยเนี่ย แข็งไปเลยอ่ะ พี่ช้ำก็ไปแช่น้ำแข็งมันก็แข็ง อ่ะชิมนี่
มันโดนน้ำอยู่ไง
อุ้ยแข็งมาก
อยากที่ลืม แข็งก็ตาย
เนี่ย ให้เขาดูก่อน
อยากกินสิงโตกั
เนี่ย กล่องหนึ่งมันจะมีมาแบบนี้
น
เป็นแบบ
อยากกิ
ใส่มา
น
ช่วงวันวาเลนไทน์เขียนได้ส่งให้
อยากกิ น อยากกินดูตายแล้
คนที่คุณรักหรือคนที่รู้จักหรือยังไงก็ได้
ว อยากกินดูตายแล้
โอเค
ว
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวแม่จอยจะไปช่วยยายไร้พระ
ไม่ ไม่ไป ไม่อยากจะรีวิว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม
อยากจะรีวิวคนเดียว
กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องจัมเปอร์น้องจีน่าด้วยนะจ๊ะ
อยากจะรีวิวคนเดียวอ่ะ
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปนี้วุ่นวายหน่อยนะ
อืมน้ำน้ำ
มากเลยอะ ไป บ๊ายบายก่อน